รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
สวัสดีค่ะ พบกับนิรมนเมธีสุวกุลในรายการวัยอันตรายเด็กกล้าดีค่ะ วันนี้เราจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนที่ตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ ไปกันไกลมากเลย ทีมงานบอกว่าคณะนี้นะ ทีมของเขาทั้งหมดเกือบทั้งหมดเป็นเด็กแว้นค่ะ แว้นกันจนกระทั่งเกิดกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจเลยเอามาเล่าให้ฟัง
อยากดึงดูดเพื่อนๆที่แบบว่าไม่เรียนไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ อยากจะเปลี่ยนแปลงเด็กๆพวกนี้ ให้มีอาชีพให้มีความรู้มากขึ้นแล้วก็ไม่มั่วสุมกับยาเสพติด
ภาพที่เห็นไปแล้วนั้นเป็นเรื่องราวที่ตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ คือเมื่อก่อนเด็กๆนะก็แว้นไปแว้นมาเสียงดังมากเลยสร้างความกังวลความห่วงใยให้กับคนในชุมชน แต่ว่าวันหนึ่งแว้นไปเจอกิจกรรมค่ะ เรื่องราวต่างๆก็เกิดขึ้นในเชิงดี อยากจะเล่าให้ฟังติดตามค่ะ
ก็รำคาญครับ ในชุมชนแบบนี้ไม่สมควรที่จะขับรถเร็ว
ก่อความรบกวนนะมันเสียงแว้นเสียงมันบุ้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 น เสียงท่อมันรำคาญมันดังรบกวนว่าเป็นสิ่งที่รบกวน บางครั้งดึกดึกดึกมันก็แมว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  นอนไม่ได้หลับ
เมื่อก่อนไม่มีใครไม่รู้จักวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะ เพราะมีวีรกรรมที่สร้างความรำคาญให้กับคนในชุมชน ทั้งเสียงมอเตอร์ไซค์ที่แสบแก้วหู ความเร็วที่เกินมาตรฐาน รวมตัวกันแข่งรถบนถนนสาธารณะ
เขามองว่าเหมือนกับ เด็กพวกนี้อยู่ ไปวันๆไม่มีอะไรทำเหมือนว่า บิดรถไป เที่ยวทำให้ชาวบ้านเขารำคาญก็เป็นวัยรุ่นเหมือนว่าชอบเที่ยวชีวิตคือเหมือนอิสระไงพี่ชาวบ้านเขาด่าชาวบ้านเขา แช่งอะไรประมาณนี้มีเยอะนี่เหมือนเขาไม่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นณตอนนั้น
ทุกวันนี้น้องๆกลุ่มนี้ก็ยังรักการขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมก็คือความคิดที่เปลี่ยนไปค่ะ
จากแต่ก่อนนี่คือ เหมือนกับว่าร้ายร้ายสุดๆเลยนะพี่บางทีมีเรื่องกันตีกันขับรถกวนเมืองกันทำร้ายคนอื่น พอเริ่มรู้จักกับทีมสภาเด็กได้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรามันต้องเปลี่ยนเนี่ยควรจะดึงเพื่อนให้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ทำดีเพื่อหมู่บ้านเพื่อสังคมกันบ้าง
ด้วยความต้องการที่จะพิสูจน์ว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีได้ ทำให้เกิดความตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับทั้งตัวเองและคนอื่นค่ะ จากความสนใจด้านการแต่งรถทำให้หลายคนในกลุ่มเริ่มหาความรู้เกี่ยวกับการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ จนในที่สุดก็สามารถเปิดร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เป็นของตัวเองเพื่อให้บริการคนในชุมชนค่ะ
แล้วก็ร้านซ่อมเขาตรงนี้ก็สามารถให้บริการประชาชนได้ เขามารถเขายางรั่วยางแบนอะไรมาหัวเทียนบดอะไรมาคนแบบคนที่ว่าใช้เส้นทางสัญจรตรงนี้ สามารถมาหยุดแวะให้บริการที่ร้านน้องเขาตรงนี้ได้ มันก็เป็นสถานบริการให้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่สัญจรไปมาและน้องเขาก็ได้อาชีพ
อ่าน้องดินคะร้านเราเนี่ยเรารับซ่อมอะไรยังไงบ้าง
ก็รับซ่อมทั่วไปนะนี่ รับงานหน้าร้านรับงานทุกอย่างนี่
ก็คือมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งหมด
มอเตอร์ไซค์ได้ทั้งหมด
อืมโหนี่นี่ที่เห็นเห็นนี่ก็คือมาจากการเป็นนักบิดมา
ใช่ไหมพี่
ตอนนี้ก็ยังบิดอยู่ใช่ไหม
แต่ว่า ผ่อนลงไม่เหมือนแต่ก่อนแน่
อ่าหมายถึงว่าอาจจะไปบิดในสนาม
ใช่ใช่พี่
น่าจะพูดได้ว่าเป็นสภาเด็ก อยู่ไม่ไม่กี่ที่หรือจะเป็นที่เดียวไหมที่ที่ถ้าเขาเรียกกันเด็กแว้นน่ะเออเข้าไปเป็นสภา
ที่ผมดูอยู่น่าจะเป็นที่นี่ที่แรกนะพี่เพราะว่าเป็นโครงการของ
ที่แรก
เอส ไอ วาย เขา สนับสนุนเรื่องว่าเอาเด็กนอกระบบไหมมาเป็น
อืม
คนที่ว่าพัฒนาชุมชนของเรา อยากดึงดูดเพื่อนๆที่แบบว่าไม่เรียนไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ ผมก็ นัดกับ รองประธานนัดคุยกัน ทำยังไงนะอยากจะเปลี่ยนแปลงเด็กๆพวกนี้ ให้มีอาชีพให้มี ความรู้มากขึ้นก็ไม่มั่วสุมกับยาเสพติดอะไรประมาณนี้ผมได้รู้สึกเหมือนว่า ได้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของชีวิต จนตัวเองภูมิใจว่า ไอ้วันนี้เราทำได้นี่หว่าผมสามารถดึงน้องๆที่แบบไม่เรียนนี่คือสามารถมีอาชีพซ่อมรถได้ นี่ผมภูมิใจมาก
เด็กๆกลุ่มนี้เขามีความน่าสนใจตรงที่เขารู้ว่าตัวเองสนใจอะไรแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีในขณะเดียวกันก็สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนด้วยนะคะดูจากกิจกรรมแล้วเด็กๆคงได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองมากพอสมควรแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเขามีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอย่างเช่นกลุ่มผู้ใหญ่ที่อยู่ในอบต.หรือว่าการที่มีกลไกเรื่องราวเกี่ยวกับสภาเด็กและเยาวชนในระดับตำบลนั่นเองค่ะ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
กรมกิจการเด็กและเยาวชน จัดเสวนา No Lakes No Limit ด้วยมือแห่งรัก สร้างแรงบันดาลใจแก่บุคลากรด้านเด็กและเยาวชน ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงานแก่บุคลากรด้านเด็กและเยาวชน อภิปรายปัญหาอุปสรรคและแนวทางการพัฒนาจัดหาครอบครัวทดแทนให้เด็กๆในสถานรองรับ มีโอกาสเติบโตด้วยความรักและความอบอุ่น ดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข รักและเห็นคุณค่าในตัวเอง มีเครือข่ายผู้ปฏิบัติงานด้านเด็กและเยาวชน เด็กและเยาวชนจากโครงการเพชรน้ำหนึ่งร่วมงาน
ผู้ปฏิบัติงานมีความสำคัญนะครับผู้ปฏิบัติงานจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในการที่จะดูแลเด็กเหมือนเปรียบเสมือนลูกของตัวเองนะครับถ้าหากผู้ผู้ดูแลนะครับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งภาคีเครือข่ายมีความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับอบรมสั่งสอนให้เด็กได้เจริญเติบโตตามศักยภาพของเขาโตขึ้นมาเขาก็สามารถเป็นคนดีของสังคมและก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมเป็นคนที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตครับ
ขอเสียงปรบมือจ้า
เอาน้องๆขึ้นรถแล้วก็เอายางมะตอยจอบอะไรอุปกรณ์ทุกอย่างจากอบตไปปะถนน
หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องพยายามลดปัญหาเด็กแว้นบนท้องถนนโดยการเปิดสนามให้ประลองความเร็วกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ ซึ่งน้องๆสภาเด็กและเยาวชนตำบลยะหาก็ลงสนามแข่งขันในทุกครั้งที่มีโอกาส จนได้รับรางวัลการันตีมาแล้วมากมาย
วัยรุ่นนี่พลังเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เราบอกเล่าเรื่องราวของวัยรุ่นที่ตำบลยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลาค่ะ เด็กๆที่จับกลุ่มแว้นนี่เรียกว่าแว้นกันอย่างจริงจังเลยนะคะ ไปประลองความเร็วตามสนามต่างๆ แล้วก็ไปประกวดรถประกวดอะไรได้รางวัลมาบ้าง หรือว่าไปให้กำลังใจเพื่อนๆบ้างค่ะ นอกจากประลองความเร็วแล้วก็ไปประกวดรถสวยงามแล้ว ในฐานะผู้ใช้รถใช้ถนน เด็กๆพบว่ามีถนนหลายสายมีปัญหาชำรุดทรุดโทรม และในฐานะผู้ใช้รถใช้ถนน เขาอยากจะช่วยชุมชนในเรื่องนี้ แต่รูปแบบกิจกรรมจะเป็นอย่างไร ติดตามค่ะ
แม้น้องๆสภาเด็กยังคงไปแข่งรถตามสนามแข่งต่างๆเพื่อทำตามความชื่นชอบของตัวเองแล้วแต่น้องๆก็ยังทำงานเพื่อส่วนรวมด้วยค่ะ ครั้งนี้ประชุมนัดหมายกันเพื่อเตรียมลงพื้นที่ซ่อมถนนในหมู่บ้านกันค่ะ เบื้องต้นก็ต้องคุยกันก่อนค่ะว่ามีถนนตรงไหนชำรุดหรือต้องการซ่อมแซมเพื่อการทำงานจะได้เร็วและง่ายขึ้นค่ะ
ไปกัน หลายคนได้ งานจะได้เร็วหน่อยนี่เห็นพี่มิงทางอบตเขาว่าไปปะถนนกันที่ พงกูแว
ที่เดียว
เห็นว่าที่เดียวแต่ว่าไม่ยังไม่แน่ใจ
แล้วอุปกรณ์
อุปกรณ์พี่มิงน่าจะเตรียมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วที่อบต แปดโมงครึ่งทันไหม ได้
วันนี้ แน่นอนนะแน่นอนนะ
<laughs>
แดดร้อนแค่ไหนก็ไม่ย่อท้อค่ะ น้องๆสภาเด็กและเยาวชนตำบลยะหาจะต้องลงพื้นที่ไปซ่อมถนนกันค่ะ แต่ดูเหมือนว่าแต่ละคนยังง่วงกันอยู่เลย แต่ถ้าได้ออกแรงกันแบบนี้สักพัก เดี๋ยวก็คงหายง่วงค่ะ
น้องๆสภาเด็กผมดูแล้วมีความสามารถ รับประกันว่าสภาเด็กของเรา บางคนก็เรียนอยู่บางคนก็ไม่ได้เรียนหนังสือถึงแม้เขาไม่ได้เรียนหนังสือแต่เขาก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ประจำก็สิ้นเดือนนะนะเที่ยวสิ้นเดือน ผมก็เอาน้องๆขึ้นรถแล้วก็เอายางมะตอยจอบอะไรอุปกรณ์ทุกอย่างจากอบตไปปะถนนฝีมือนี่ผ่านครับ ส่วนมากชาวบ้านก็ว่าผ่านโอเค ครับไม่มีปัญหา บางพื้นที่ชาวบ้านเขาก็ซื้อน้ำมาให้นะเพราะว่าเขาชื่นชม เพราะว่าน้องๆ รุ่นนี้เขา ได้ทำจริงแล้วก็ ทำเพื่อสังคมทำเพื่อชาวบ้านจริง
น่าชื่นชมเด็กๆจริงๆเลยค่ะ คืออย่างนี้บริเวณที่เขาไปซ่อมถนนเนี่ยเป็นเส้นทางที่ใช้รถใช้ถนนเชื่อมระหว่างตำบลนะคะ ผู้คนใช้รถสัญจรไปมามากพอสมควรเลย และบริเวณทางโค้งแบบนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดรถคันไหนมาแล้วเจอหลุมต้องหลบหรืออะไรอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ง่ายๆเลย เด็กๆลงมือทำกันแล้ว เดี๋ยวไปดูผลงานค่ะว่าหลังจากทำออกมาจะเป็นอย่างไร
สภาเด็กและเยาวชนจะสำเร็จได้ต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกครับ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
ยี่สิบ กันยายน เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ ปีนี้มีงานเยาวชนแห่งชาติทยอยจัดในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ โดยเน้นให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่มีส่วนร่วมจัดงานให้มากที่สุดตามศักยภาพของตน ภายใต้แนวคิด ภูมิธรรม ภูมิไทย เยาวชนรุ่นใหม่ ภูมิใจแผ่นดินเกิด โดยมีผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องไปร่วมงาน เช่น ที่จังหวัดบึงกาฬ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมงานวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดบึงกาฬ มอบเกียรติบัตรคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดบึงกาฬ มีการแสดงของเยาวชน และนิทรรศการผลงานกิจกรรมต่างๆ
สนุกครับ เหนื่อยก็มีบ้าง แต่ว่าทำด้วยใจครับผม
ช่วงคลิปเด็ดสภาเด็ก สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดชัยภูมิร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ผลิตหนังสั้นรณรงค์เฝ้าระวังสื่อร้ายขยายสื่อดีฉลาดใช้สื่อดิจิตัลเพื่อปกป้องเด็กจากภัยออนไลน์ตระหนักและรู้เท่าทันสื่อปัจจุบัน
มีอะไรอะถึงมาซะดึกเลย
คลิปตัวอย่าง Task the Series ตอนทางเลือกผลงานจากสภาเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครเพื่อการประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้เด็กและเยาวชนตระหนักถึงการมีเพศสัมพันธ์และป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น สภาเด็กและเยาวชนตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกร่วมกับเยาวชนกลุ่มแบกโดนัทขึ้นดอยเจนโฟกลุ่มเยาวชนกล้าทำดีและเยาวชนกล้าทำดีสีสองแควจัดกิจกรรมลงพื้นที่ซ่อมแซมบ้านปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบ้านผู้สูงอายุพร้อมทั้งมอบของใช้จำเป็นให้แก่ผู้สูงอายุในพื้นที่ต่างๆ
เวลาดูเด็กในพื้นที่ต่างๆ สภาเด็กและเยาวชนในระดับตำบลอำเภอจังหวัดเขาทำกิจกรรม แต่ละหนแต่ละแห่งก็มีปัญหาแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้เด็กๆเข้าไปมีส่วนร่วมได้หลายๆอย่าง น่าชื่นชมค่ะ กลับมาที่ตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลากันบ้างนะคะ เด็กๆกลุ่มที่วันนี้เราถ่ายทำมาเนี่ยเป็นสภาเด็กและเยาวชนตำบลยะหา เขาเก่งเรื่องการซ่อม ไม่ใช่แค่ซ่อมรถ ซ่อมถนนก็เก่งด้วยนะ ไปดูผลงานกันค่ะ
ภารกิจครั้งนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ ทั้งแดดร้อน ทั้งรถที่ขับไปมาบนถนน อันตรายมาก แต่น้องๆบอกว่าถึงแม้จะเหนื่อยและร้อนแค่ไหน ถ้าได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆ ยังไงก็สนุกค่ะ
สนุกครับ เหนื่อยก็มีบ้าง แต่ว่าทำด้วยใจครับผม เพื่อให้ชาวบ้านสะดวกต่อการผ่านไปมา จะได้ไม่ต้องหลบหลีก รู้สึกมีความสุขกับการได้ทำงานแบบนี้ เมื่อก่อน อยู่บ้านเฉยๆ มีเพื่อนชวน มาปะถนนเนี่ย ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นแหละ แรกๆเพื่อนก็ชวนมา ไม่รู้ว่ามีสภาเด็ก จากนั้นก็ลองมาดู มาบ่อยๆ แล้วอันนั้นเพื่อนก็ชวนมาเป็นสภาเด็ก ก็เลยตัดสินใจยอมเป็น ยอมเป็นด้วยใจเลยไม่ใช่ว่ายอมเป็นเพราะเพื่อนบังคับ ก็เลยมาเป็นทุกวันนี้
ทำงานเหนื่อยๆ อากาศร้อนๆแบบนี้ ได้น้ำเย็นๆสักแก้วก็ชื่นใจค่ะ มีคนมารับหน้าที่คอยบริการน้ำให้แบบนี้ สบายเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่ช่วย พี่ช่วยนี่คือยังไง จะยกให้พี่ หรือว่าจะยกไปให้พี่ ยกให้เลย ยกให้เลย หนักใช้ได้เลยอ่ะ ถือว่าพี่รับแล้วช่วยแบกไปให้ด้วย
ยางมะตอยถ้ายิ่งร้อนยิ่งดีครับพี่
แดดอย่างเงี้ย
ยิ่งดีครับ
แดดแดดอย่างนี้ดีกับการซ่อมถนน
ครับ
คิดก่อนเขาบอกว่าแดดแดดอย่างนี้ดีกับยางมะตอยและดีกับเราด้วยป่ะ
<laughs>
เรื่องเหนื่อยนี่ก็เหนื่อยครับแต่สู้ครับก็อยากเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเป็นเด็กดีบ้างครับผม แต่ก่อนเคยเกเรมาเปลี่ยนตัวตอนนี้ครับผมแต่ก่อนนี้ก็เกเรไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เขาก็ชวนไปทำนู่นทำนี่เนี่ยไปปะถนนอะไรบ้างก็ภูมิใจมากเลยครับที่เปลี่ยนตัวมาถึงเท่านี้ครับผมเราควรทำไหมพี่ ถ้าเราไม่ทำใครจะทำเดี๋ยวนี้ ผู้ชายมีไม่กี่คนเลยพี่ ที่จะทำแบบแบบนี้อยู่ในกิจกรรมแบบนี้พี่ ไม่มีใครทำแล้วเดี๋ยวนี้
พวกที่อยู่แบบพวกผมแต่ก่อน ก็อยากให้มาเข้าร่วมกิจกรรม เพราะจะได้รู้ว่า ความรู้สึกที่อยู่ณจุดๆนี้ มันเป็นยังไง มันรู้สึกดี มันมีความสุขมากกว่าอยู่แบบ ไม่ทำอะไรเลยครับผม
น้องๆสภาเด็กและเยาวชนตำบลยะหา สามารถพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ถ้าหากผู้ใหญ่เปิดโอกาสและสนับสนุนในสิ่งที่เขาสนใจ พวกเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีค่ะ และที่สำคัญ พวกเขาก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้อีกมากมาย
ในสภาเด็กคือเขาทำให้ผมมีตัวตนให้ผมได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แรกๆที่ผมได้เข้าเข้าไปทำในสภาก็คือเหมือนว่าเขายัง ยังดูถูกอยู่ผมก็ถูกดูถูกมาเยอะเหมือนกันนะพี่แต่ก็ณเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านทุกคนส่วนมากเขายอมรับนะว่าสิ่งที่พวกผมทำเนี่ยมัน มันทำด้วยใจนี่ อยากจะทำใจอยากจะทำ
คือถ้าเข้าใจวัยรุ่นเนี่ยนะคะ การขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนมันก็เป็นอิสรภาพ ได้ไปเยี่ยมเพื่อน ได้ไปดูนั่นดูนี่ ได้ไปเห็นสิ่งต่างๆ แต่ว่าเวลาเร็วเกินไปก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือทำให้คนอื่นบาดเจ็บ เราก็เสียใจด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วง ดังนั้นวันนี้ได้เห็นเด็กแว้นที่เขาได้รู้คุณค่าตัวเอง รู้คุณค่าของเวลา และทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ก็เลยรู้สึกภูมิใจไปด้วย อยากจะนำมาเล่าให้ฟัง ใครพบเห็นเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นเรื่องราวดีๆของเด็กและเยาวชน ส่งเรื่องราวมายังรายการวัยอันตรายเด็กกล้าดี พร้อมจะชื่นชมทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ